และในรอบนี้ผู้ที่ไม่ได้ไปต่อเป็นคนที่ 5 ก็คือป๊าป๊าขาหมู คุณเอื้อนั่นเองครับ
จริงๆทุกคนจากไปแล้วก็แบบมันเศร้าอะไรเงี้ยคนเราก็อยู่ ด้วยกันมามันค่อนข้างจะผูกพันอะไรเงี้ยครับ
ผมก็เสียใจว่าแบบคือผมอยากให้พี่เอื้อได้ไปต่อมากมากกว่าที่ผมไปต่ออีกฮะ คือถ้าเกิดมันก็ว่าถ้าเกิดออกแทนกันได้ไงผมออกแทนพี่เอื้ออะไรเงี้ยเพราะว่า พี่เอื้อแกแบบเป็นคนคุณภาพจริงๆอะผมแบบชื่นผมชอบเนื้อเสียงน้ำเสียงอะไรผมชอบการแสดงของเขา
ห้ามร้องนะมึงอ่ะ รักมึงไหวพี่ ตัวนี้มึงจะกินข้าวไหม
พี่กลับเชียงใหม่เนี่ย
ยังไม่กลับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
อะไรน้อง ไปก็ไม่จากกันไปเลย
ฮะ ดีใจ ที่ดีใจ เราได้รู้จักกัน
ดีใจดีใจ
บ๊ายบาย คิดถึงคิดถึง
และจากระยะเวลาการค้นหากว่า 6 เดือนเต็ม นี่คือ 3 คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว